ฮึบอ่ะ โอ๊ยบ็อกซี่บู บ็อกซี่บูแน่ๆโอ้โหแล้วก็ว่าเอะใจแล้วเชียวทำไมกล่องอันนี้มันหน้าตาคุ้นๆสีชมพูชมพูแบบเนี้ยเฮ้ยเรารอดแล้วเรารอดพ้นแล้วเอ้ย อะไรอะ เกิดอะไรขึ้นเฮ้ยมันอยู่ข้างนอกแน่เลยอะกลัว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 ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ก่อนจะไปดูคลิป น้องๆ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หวานแล้วก็โมจิด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วงั้นก็ไปดูคลิปกันเลยดีกว่า ยาฮู
เอาละค่ะต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 4ganze นะคะทุกคนซึ่งในคลิปในวันนี้นะคะทุกคนจะมาเอาชีวิตรอดกันเช่นเคยทุกคนไปดูท่าสิทุกคนวันนี้นะคะทุกคนเราพร้อมมากพร้อมจะมาต่อสู้กับคนที่จ้องจะแกล้งเรานะคะทุกคนดู step หวานนะอืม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 มาดีถ้าใครเข้ามาแกล้งหวานแม้แต่นิดเดียวทุกคนหวานจะต่อยปากมันแตกเลยทุกคนนี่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 มาทุกคนดูโหดเหี้ยมซะขนาดนี้ใครมันจะแกล้งเราถูกไหมทุกคนเอาเป็นว่าเราจะไปเริ่มทำการชีวิตรอดกันเลยดีกว่าทุกคน let's go มาเราจะเดินแบบตัวแม่เดินแบบตัวแม่ตัวมัมปึ๊บปึ๊บปึ๊บสไตล์แบบตัวแม่ทุกคนเดินแบบนี่สับขาหลอกสับ walk นี่นี่อย่างกับแคทวอล์กเลยทุกคนดูดิเออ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 โอเคทุกคนจะเดินอย่างนี้ไปตัดไม้นะคะทุกคนมันก็หาดีเนี่ยเคจะมาตัดอาหารก่อนอึ๊บอึ๊บโอเคมีอาหารตรงนี้นะฮะ โอเคแล้วก็เอ้ยอันนี้ก็อาหารเหมือนกันถูกไหมเออนี่ก็อาหารเหมือนกันนี่ขุดมาเยอะๆเลยเฮ้ยวันนี้ไม่ขาดแคลนอาหารเลยนะเนี่ยวันนี้อาหารครบมือเต็มไม้เต็มมือเลยทุกคนดูสิขี่จะเริ่มทำการตัดไม้กันเลยดีกว่าและไบโอมที่เราอยู่ตรงนี้นะคะทุกคนคือไบโอมที่มันเป็นต้นไม้ใหญ่ซึ่งมันมีแบบว่าต้นไม้เยอะมากๆเลยไม่ต้องกลัวเลยว่าจะไม่มีต้นไม้ให้ตัดนะคะทุกคนโอเคจะมาตัดเลยดีกว่าโหแล้วต้นนี้จะตัดหมดไหมอะต้นตั้งใหญ่เลยโอเคเราจะมาทำที่ขุดด้วยนะทุกคนโต๊ะคราฟกันนะฮะโต๊ะคราฟเสร็จแล้วนะฮะเราก็จะมาปุ๊บแล้วก็อย่างที่เราทำกันนะคะเราจะทำอุปกรณ์กันซึ่งหวานบอกไปแล้วนะคะทุกคนว่าหวานไม่สามารถทำอุปกรณ์แบบว่าเป็นเอ่อที่ตัดไม้ไม้ได้นะคะทุกคนเพราะว่าหวานลงมอดไว้นะมันจะเป็นการแบบว่าทำอย่างอื่นที่ <laughs> มันจะเป็นการทำอย่างอื่นที่ไม่ใช่การตัดไม้นะคะทุกคนมันก็เลยต้องมาทำแบบว่าที่ขุดหินก่อนตลอดนะทุกคนเจ็ดเอ๊ะอ้าว อ้าวทำไมอยู่ดีก็ติดสถานะหิวซะงั้น เอ้าทำไมถึงติดอ่ะอาหารแล้วก็เต็มตัวจะไปหิวได้ไงล่ะเราไม่ได้ไปโดนยาพิษของแม่มดหรือว่าอะไรทำนองนั้นเลยนะอยู่ๆพระเจ้าก็อยากจะลงโทษเราหรือยังไรยังไงเชียนไข่ตะไบยังไงอยู่ดีอ่ะ เอ๊ะ เอ้า หรือว่าเน็ตหวานช้าเหรอมันดีเลยหรือเปล่า อ้าว ไม่ใช่แล้วมั้ง ก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลยนี่หว่า อะไรหรือเออาจจะเน็ตที่เราดีเลยอะทุกคนมาจะทำที่ตัดไม้กันนะฮะนี่ได้มาแล้วปึ๊บทุกคนจะมาตัดไม้กันแบบเร็วๆปุ๊บปั๊บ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 ปุ๊บเสียงเลยอะเสียงอุ้ย อีน้ำอะไรอะอีมันดูเหมือนปรสิตเลยอะน้ำสีม่วงผสมสีน้ำเงินนะฮะ แต่ว่าตอนแรกมันก็ไม่ได้มีนะ แต่ว่ามันคือน้ำเลยอะลองหย่อนอันนี้ลงไปสิฮึบ เอ๊ะก็ไม่เห็นมีอะไรนะทุกคนมันไม่ใช่ยาพิษนี่ไหน เอ๊ะอ้าวอ้าวมันติดสถานะสโลโอ้ยตายเหอะแต่ดีที่มันไม่ใช่ยาพิษไม่งั้นเราคงตายไปแล้วนะโอเคทำการค้าเพิ่ม ปึ๊บเอ้ย อะไรอีกแล้ววะเนี่ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นอีกแล้ววะเนี่ยมันมีใครอยู่กับเราหรือเปล่าเนี่ยฮัลโหล มันไม่น่าจะมีใครมาวางดอกไม้ได้นะมันไม่ใช่ถ้ามันมีแค่เราอะเราก็ไม่ได้เป็นคนวางแล้วมันจะเป็นใครวางอีกล่ะนี่นี่นี่ทุบทิ้งให้หมดเลยนี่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 แกเป็นใครมาจากไหนฉันไม่รู้หรอกนะแต่ว่าแมปนี้คือฉันสร้างมาเพื่อเล่นคนเดียวเพราะงั้นอย่าได้เข้ามาแซ
A few minutes later.
โอ้ยตอนนี้เราได้เยอะมากเลยทุกคนไม้เนี่ยครับโอเคได้มา stack ครึ่งเดี๋ยวจะเอาให้เต็มสอง stack เลยแล้วกันทุกคนแล้วค่อยไปหาทำเลที่อื่นกันนะคือ มันต้องมีเอ้ย ฟ้าผ่า ไอ้บ้าเอ้ยฟ้าผ่าคิดจะผ่าก็ผ่ามีหน้าแล้วเขาถึงบอกว่าถ้าแบบฝนตกหรือว่าอะไรเงี้ยให้ห้ามอยู่ต้นไม้ใหญ่เพราะว่ามันจะผ่าลงมาแต่ว่าฝนไม่ได้ตกนะอยู่ๆก็คิดจะผ่าก็ผ่ามาเฉยเลยอะเฮ้ยทุกคนเต็มสอง stack หรือยังนะโอเคเต็มสอง stack แล้วนะฮะส่วนไอ้นี่ก็เราต้องอุดรูมันอะอะไร กกล้วย อะ นี่เราตายเพราะกล้วยเหรอเนี่ยเมื่อกี้มันใครมันปากล้วยมาไอ้ลิงตัวไหนมันปามาฮะ ไอ้ลิงตัวไหนฉันจะฆ่าแกฉันจะฆ่าแก ไอ้ลิงหน้าไหนมันทำเรา ไอ้ลิงไหน มันโอ๊ยโอ๊ยฟ้าผ่าอีกแล้วเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านะอย่านะเราต้องไปที่อื่นแต่ฝนก็ไม่ได้ตกนะทำไมฟ้าถึงผ่าเราอุ้ยตายเหอะหรือว่าเราเป็นที่เกลียดชังของพระเจ้าหรือนี่ฉันยังไม่ได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตสักตัวเลยนะฉันขุดแค่อาหารกินเองนะเอ้ย อะไรอะ เมื่อกี้อะไรอะ เราเห็นเป็นเหมือนสะเก็ดระเบิดไปตรงวัวตรงนั้นแต่วัวตรงนั้นไม่ตายนะ The fuck โอ้ยเราโดนอะไรเนี่ย โดนตีอ้าตัวอะไรเนี่ย แล้วโดนตีก็มีเสียงกริ๊งกริ๊งกริ๊งเหมือนเสียงกริ่งอะทุกคนเหมือนกริ่งที่เขาเอาไว้อ่าใส่ตรงข้อเท้าของคนชนเผ่าอะโอ้ยอ่า อะไรเนี่ยโอ้ยโอ้โห เราห้ามขึ้นที่สูงเด็ดขาดห้ามขึ้นที่สูงเด็ดขาดขึ้นปุ๊บเราโดนฟ้าผ่าแน่ๆห้ามขึ้นเด็ดขาดที่สูงเนี่ยห้ามขึ้นเด็ดขาดโอ้โหแล้วเขาบอกว่าห้ามอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่แต่นี่คือมีต้นไม้หมดเลยนะเนี่ยจะไปหลบที่ไหนล่ะโอ้ยถ้าไม่หลบตรงต้นไม้ก็ไม่จะหลบที่ไหนแล้วเอาวะหลบใต้ต้นไม้ก็หลบใต้ต้นไม้ เฮ้ยโอเคทุกคนไหนดูซิว่าของเรามีอะไรบ้างโอ้โหอาหารเรามีเยอะมากเลยอะ อาหารเต็มตัวเลยมีอะไรที่มันไม่จำเป็นบ้างนะดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้เอาทิ้งเลยแล้วกัน แล้วก็ น่าจะกินได้หมดนะพวกนี้โอเคแล้วก็มีโต๊ะคาโต๊ะคาไว้ตรงนี้อันนี้ไว้ตรงนี้เผื่อได้ใช้ฉุกเฉินนะฮะแล้วก็เอ้ยมันจะฝนตกอะไรนักหนาวะเนี่ยเออ ฮิ อะไรอะอะไรอะ กล่องเหรอ กล่องอะไรเอ่ย กล่องของเล่นเหรอที่มันปั่นๆแล้วมันจะมีตัวการ์ตูนโผล่ขึ้นมาใช่ไหมเอ้ยขยับได้ด้วยหรือมันเป็นของพวกคณะละครสัตว์ที่ไหนหรือเปล่า พวกตัวตลกอะไรเงี้ยฮัลโหลค่ะมีใครทำอุปกรณ์ของตัวเองหายไหมคะ มีใครทำของเล่นของตัวเองหายไหมเอ่ยฮัลโหล ฮัลโหลมีใครทำของเล่นของตัวเองหายไหมคะ โอ้ยแล้วกล่องของเล่นมันมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ยหรือว่ามันจะมีพวกคณะละครสัตว์ผ่านมาหรือเปล่าฮัลโหลค่ะตัวตลกฮัลโหล โจ๊กเกอร์โอ้ยฟ้าผ่าต้องอยู่ข้างใต้มีใครทำของเล่นของตัวเองหายไหมคะ เหมือนจะไม่มีใครอยู่แถวนี้เลยนะ อืมไหนดูซิว่าถ้าปั่นๆเนี่ยมันจะมีตัวอะไรขึ้นมาอ่าฮึบฮึบฮึบ ฮึบอ่ะโอ้ย อุ้ย อุ้ย ฟันน่ากลัวมากตอนแรกก็ดูน่ารักอยู่หรอกตอนนี้ดูน่ากลัวเฉยเลยอุ้ย เดี๋ยวนะ บล็อก บล็อกตัวการ์ตูนเหรอ บล็อกตัวการ์ตูนบ็อกซี่บู บ็อกซี่บูแน่ๆโอ้โหแล้วก็ว่าเอะใจแล้วเชียวทำไมกล่องอันนี้มันหน้าตาคุ้นๆสีชมพูชมพูแบบเนี้ยตายเหอะโอ้โหแล้ววิ่งเข้าใส่เราเลยโอ้โหคือมันซื้อใจเรามันให้เราคิดว่ามันอ่ะเป็นตัวน้อยตัวเล็กน่ารักไอ้ยอย่าเข้ามาใกล้ฉันนะโอ้มีหน้าล่ะมันตีเราถึงมีเสียงกลิ้งกลิ้งเพราะมันนี่เองแกใช่ไหมที่เป็นคนตีฉันเนี่ยโอ้ไม่ได้ไม่ได้จะให้มันจับเราไม่ได้ไม่งั้นมันจะเอาอะไรไปกินแน่ๆเฮ้ยแล้วเราก็ต้องไปอาศัยอยู่ในกล่องของมันเพราะว่าอยู่ในท้องของมันไม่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  มาจะเอาหายไปเลยเอ้ยมันจะล่อมันตกน้ำทุกคนนี่ถ้าไขลานมันโดนน้ำเนี่ยก็จะสนิมขึ้นโอ๊ยมันถือดาบ diamond มาเฉยเลยเอ้ามันโดดข้ามน้ำเฉยเลยฮัลโหล โดดข้ามน้ำเฉยเลยอ้ามันวิ่งเร็วมันวิ่งเร็วมาเอาดิเอาดิถ้าแกกับฉันอะเอาดิเอาดิฉันก็จะวิ่งวนอยู่อย่างเงี้ยเอาปะล่ะเอาปะล่ะฉันจะวิ่งวนอยู่อย่างเงี้ยอ้ามันวิ่งเร็วมากมันวิ่งเร็วมาก ทุกคนแบบมีแค่ขวานมาดิมาดูซิว่าดาบ diamond ของแกกับขวานหินของฉันอันไหนมันจะแรงกว่ากันอันนี้ก็ไม่น่าไม่น่าถามนะคนไม่น่าพูดแต่ว่าถ้าเราไม่สู้เลยอะเราก็จะดูอ่อนแอเกินไปเราต้องสู้เราต้องสู้ อย่า เอ่อ อย่า อะอะอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย มันทำไมมันไม่ตายอ่ะเราตีมันตั้งเยอะตีตีไม่เข้าเลยอ่ะเพราะหรือว่ามันเป็นกล่องเหรอกล่องมันแข็งแรงเกินไปหรือเปล่าโอ๊ยฟ้าผ่าไม่อยู่เลยหรือกล่องมันแข็งแรงเกินไปเหรอที่เราสามารถไม่สามารถตีเข้าได้อ่ะไอ้บ้าเอ้ยทำไงเดียวฝนก็ตกบรรยากาศช่างน่าเป็นใจในการชีวิตรอดเหลือเกิน ทุกคนขึ้นเขากันดีกว่าฮึบฮึบอยู่ข้างใต้ก็มีแต่พวกซอมบี้นะฮะอยู่ข้างบนน่าจะดีกว่าไม่รู้แหละทุกคนพูดเป็นงั้นแหละจริงๆมันไม่ได้ช่วยอะไรหรอกฮึบฮึบฮึบแล้วแค่ขึ้นมาข้างบนเพื่อดูนะคะทุกคนว่ามีหมู่บ้านหรือเปล่าค่อนข้างจะแหลกเหมือนกันเนี่ยยิ่งขึ้นมาเออ แกเป็นใครแกเป็นใครหน้าไหนถึงได้แกถึงได้ตามฉันมาขนาดนี้เนี่ยแกเป็นใครกันแน่วะ เฮ้ยเฮ้ย แอบแอบได้ไหม แอบได้เปล่ามันอยู่ไหนอุ้ยเมื่อกี้เห็นละอองของมันอยู่ตรงนู้น มัน ไปไหนแล้วอะ มันหายไปแล้วโอ้ยมันอยู่ข้างใต้มันอยู่ข้างล่างมันไม่เห็นแล้วหรอกเราต้องแอบให้เนียนกับอันนี้ ให้เนียนกับหิน อยู่ตรงนี้ไว้ ปึ๊บโอเคมันวิ่งหนีไปแล้ว โอ้ยไม่มันกลับมา มันกลับมา นี่มันกลับมาทุกคนดูดิ มันเฮ้ยมันไปแล้ว มันกำลังตามหาเราแน่เลยอะโอ้ยมันอยู่ใกล้มาก มันอยู่ใกล้มากๆมันหาเราอยู่ เฮ้ยเราไปทำอะไรให้มันหรอทำไมมันต้องมาตามล่าเราด้วยเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ใกล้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 มาก ใกล้มาก ใกล้มากมาก ไปแล้ว โอ้ยมันเกือบมาหาเราแล้วเชียวโอเคตอนนี้นะคะมันไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วนี่แหละคือจังหวะของเราต้องกระโดดลงไปฮึบ อึบโอ้ยโอเคเราโดดลงมาแล้วนะฮะมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งเพราะฉะนั้นเราต้องรีบหนีรีบหนีให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้โอ้ยพวกไข่ตะไคร่น้ำก็เยอะเหลือเกินฮึบฮึบโอเคโอเค โอเคมาอยู่บนเขาฟากนั้นนะคะทุกคนเฮ้ยเรารอดแล้วเรารอดพ้นแล้วเอ้ย อะไรอะ เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นทำไมตัวเราวับมานี่ล่ะเราวิ่งไปไกลแล้วไม่ใช่หรอหรือว่ามันเป็นคนดึงเรามามันเป็นคนดึง อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยไม่โอ้โหมันเอาตัวไอ้นี้มา มันหัวเอาหัววิเทอร์มาโอ้ไม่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 ฉันไม่ใช่ของเล่นของแกที่แกจะได้มาวิ่งตามไล่ฆ่าฉันได้เนี่ยโอ้ทุกคนแล้วตัวมันวาร์ปด้วยแล้วเราแหลกด้วยเอาดิเอาดิถ้าแกคิดว่าแกฆ่าฉันได้แกก็มาสิวะแกก็มาสิวะไอ้กล่องของเล่นหน้าสกปรกเอ้ย
A few minutes later.
มันทำท่าสวบเรา มันสวบเรา มันจะสวบเรา มันจะสวบเรา เราจะหนีไปไหนได้เนี่ยใครก็ได้ช่วยด้วยใครอยู่แถวนี้ใครก็ได้ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย มีใครอยู่ตรงนี้หรือเปล่ามีใครอยู่แถวนี้ไหมช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย มันยังตามมาอยู่ไหมมันยังตามมาอยู่ ใครก็ได้ช่วยด้วยโอ้ยมีบ้านตรงนี้แต่มันคือบ้านแม่มดอะแล้วโอ้ไม่ไม่รู้ล่ะเราต้องเข้าไปหลบก่อนเราต้องเข้าไปหลบก่อนเฮ้ยแม่มดแม่มดช่วยด้วยเฮ้ย มันไปไหนแล้ว มันไปไหนแล้วอะ ไม่รู้หรอกแต่ว่าตอนนี้ต้องรีบขึ้น ไปที่บ้านแม่มดฮึบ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 ถึงแม่มดไม่จะอยู่เอ้ยแม่มดไม่ได้อยู่ในนี้โอเคปลอดภัยปลอดภัยฮึบปิดประตูปิดหน้าต่างปิดทุกอย่าง โอ้ยอันนี้ก็ปิดเฮ้ยโอเค โอเค น่าจะปลอดภัยแล้วแหละโหอันนี้ก็บั๊กอยู่ได้ แกหนีฉันไม่รอดหรอกโอ้ย อย่างน้อยก็มีที่มุดหัวแล้ววะ ฮิฮิโอ้มันขำเยาะเย้ยแล้วด้วย ฉันจะเข้าไปอีกไม่ไม่เราห้ามมันเข้ามาเราห้ามมันเข้ามาเด็ดขาดฮึบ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 ห้ามเข้ามานะอย่านะโอเค เราอยู่มุมเนี้ยสามนาทีเฮ้ยมันจะเข้ามาภายในสามนาที ไม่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 เราจะไม่ให้มันเข้ามา เราจะไม่ให้มันเข้ามาเราอยู่ในนี้แล้วปลอดภัยเชื่อหวาน เราอยู่ในนี้เราปลอดภัยเชื่อหวาน มันไม่รู้ว่าเราเข้ามาแต่ถ้ามันรู้อ่ะมันไม่รู้หรอกเฮ้ยเสียงมันเดินใกล้ๆนี้ ได้ยินเสียงกุกกักกุกกักอยู่ข้างนอกเฮ้ยเฮ้ยใครมันทำอะไรวะโอ้ยใครมันทำอะไรเฮ้ยมันอยู่ข้างนอกแน่เลยอะกลัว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 ถึงหน้าตามันจะดูน่ารักก็เถอะแต่ว่าการกระทำของมันอะดูน่ากลัวมากเอ๊ะ เสียง ไฟแช็กเหรอ ใช่ไหม เสียงไฟแช็กเหรอที่เสียงไฟแช็กบ้าแต่ไฟไม่ติดหรอทุกคนเพราะอะไรรู้ไหมเพราะฝนตกอยู่เอ๊ะ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละโอ้มันเผาจริงๆด้วย
เอ้า ไม่นะ มาพอดีเลย
การทำไมแกชื่อว่าบ็อกซี่บูทำไมแกชื่อว่าบ็อกซี่บู
<laughs> โดนแกล้งอีกแล้วอะทุกคน
โดนแกล้งอีกแล้วเหรอเนี่ยพอได้แล้วมั้งเขาว่าเนี่ยเขาจะไม่ไหวแล้วนะ
พี่หวานดูลิงตรงนี้ดิหวาน
เขาจะไม่ไหวแล้วนะกัน
<laughs>
เฮ้ย